กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact ในโหมดการ์ดเกมเกมกลเจ็ดอัจฉริยะนะครับผมนะวันนี้เราจะมาอัปเดตการ์ดที่เข้ามาใหม่ใน patch สามจุดสี่ เนาะรวมถึงการ์ดที่ได้รับการปรับ balance นะฮะเราจะว่าด้วยกันทีละอย่างเนาะเริ่มจากการ์ดที่เข้ามาใหม่นะครับผมนะจะมีด้วยกันทั้งหมด สองใบนะฮะเป็นตัวละครทั้งคู่เลยเนาะซึ่งอ่าตัวละครแรกที่จะพูดถึงนะครับก็คือในส่วนของน้องคลีนั่นเองฮะนะฮะเย่น้องคลีเข้ามาในเกมแล้วน้องคลีในการ์ดเกมจะมาเป็นตัวละครสื่อเวทนะฮะซึ่งตัวละครสื่อเวท ค่อนข้างมีดีตรงที่การโจมตีปกติจะเป็นความเสียหายธาตุอย่างแน่นอนนะแต่ความเสียหายจะเป็นแค่หนึ่งหน่วยเนาะซึ่งข้อดีคืออะไรข้อดีคือคุณสามารถเอาไป combo กับปฏิกิริยาธาตุอะไรก็ได้ได้อย่างง่ายดายนะเพราะว่าเงื่อนไขมันไม่มีเนาะ คือเน้น combo อย่างสบายเลยถือว่าเกิดมาเป็นสื่อเวทนี่ถือว่าได้เปรียบมากนะฮะในโหมดการเกมในส่วนของ skill ธาตุจ่ายลูกเต๋าธาตุไฟสามลูกนะฮะ สร้างความเสียหายไฟสามหน่วยซึ่งก็คือค่าสูงสุดของ skill ธาตุตัวตัวละครส่วนใหญ่เนาะเป็นแรงสุดแล้วแต่ส่วนใหญ่จะไม่มีความสามารถพิเศษนะฮะแต่น้องคลีมีความเอ่อมีความสามารถพิเศษติดมาด้วยนั่นเองนะฮะนั่นคือ Explosive Spark เนาะซึ่งความสามารถนี้ก็คือถ้าเกิดว่าตัวละครน้องคลีนะณในในในตอนนั้นนะมีลูกเต๋าทั้งหมดที่ลงท้ายด้วยเลขคู่เนาะการโจมตีปกตินะฮะจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยและลดการใช้ลูกเต๋าไฟลงอีกหนึ่งลูกนะฮะซึ่งปกติโจมตีปกติก็ใช้ลูกเต๋าไฟแค่ลูกเดียวอยู่แล้วถ้าเกิดได้ความสามารถของ skill ธาตุไปจะทำให้คุณสามารถใช้ลูกเต๋าไร้สีก็คือใช้ลูกเต๋าอะไรก็ได้ที่อยู่ในมือของคุณสองลูกในการโจมตีนั่นเองนะฮะว้าวสุดยอดไปเลยแต่ข้อเสียก็คือเออ buff นี้มันอยู่แค่ครั้งเดียวนะฮะ <laughs> โอ้แต่ความเสียหายสามหน่วยนะคุณแล้วได้เอฟเฟกต์เพิ่มก็ถือว่าขี้โกงแล้วจริงๆอ่ะในส่วนของท่าไม้ตายนะก็จะสร้างความเสียหายไฟทั้งหมดสามหน่วยอีกเช่นกันเนาะแต่จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเรียกว่าเป็นของใหม่ของเกมนี้เลยนะซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะเป็น debuff เนาะใส่ตัวละครฝ่ายตรงข้ามเนาะตัวละครฝ่ายตรงข้ามที่โดน debuff นี้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวละครที่โดน debuff นี้ฝ่ายตรงข้ามใช้ skill นะ หลังจบจาก action เสร็จปุ๊บฝ่ายตรงข้ามจะโดนความเสียหายไฟทันทีสองหน่วยนะฮะซึ่งสามารถทำงานได้ด้วยกันทั้งหมดสองครั้งนะฮะไม่จำกัดจำนวน turn เนาะก็คือเขาออก action เมื่อไหร่ก็ก็เมื่อนั้นก็โดนเมื่อนั้นนะฮะจบกันก็รู้ว่าปึ้งสองหน่วยนะฮะถือว่าค่อนข้างจะดูแล้วเอาไปเล่นสนุกได้อย่างหลาย deck อยู่พอสมควรเลยนะถือว่าน้องคลีเปิดตัวออกมาได้ในการ์ดเกมค่อนข้าง จัดว่าน่าสนใจนะแม้ว่าตัวละครดูแล้ว damage โดยรวมอาจจะดูกลางๆนะคนนะคือถือว่า โดยตรงๆก็คือมัน damage ถือว่าจัดว่ากลางๆเนาะแต่ ดูจากการ combo ที่ damage มาจากหลายช่องทางรวมถึงไอความสามารถในการลดคอลูกเต๋าของน้องเนี่ยเรียกว่า เอาเรื่องมากเพราะว่าน้องสามารถจ่ายลูกเต๋าหนึ่งลูกเต๋าสองรวมถึงลูกเต๋าศูนย์หมายความว่าน้องสามารถตีฟรีได้ด้วย ถ้าเกิดคุณเซตทีมมาถูกน้องสามารถโจมตีได้แบบสี่ห้าครั้งหกครั้งได้อย่างไม่ยากเย็นน่ะตีแบบรัวๆเลย ซึ่งตัวละครไหนที่ทำงานเป็น turn แล้วเน้นการโจมตีแบบ action แบบเอฟเฟกต์ออกรัวๆนะเหมาะไปกับน้องเคลนะโอ้โหบันเทิงอะคนแบบสาด combo กันยับยับอะเก่งมาถือว่าต้องต้องเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงทำ damage ให้น้องออกมากลางๆ เพราะว่าน้องมันตีได้รัวเกินนะคุณมันตีได้เยอะมากต่อ turn น่ะเก่งมากถือว่า <coughs> ทำมาตัวละครได้ค่อนข้างสนุกเลยตัวนี้นะ ชอบนะค่อนข้างชอบเลยน้องคลีตัวละครต่อมาที่จะพูดถึงนะฮะที่เข้ามาใน patch สามจุดสี่ เช่นกันก็คือเปยโตนั่นเองนะ เรียกว่า เป็นของเล่นใหม่มาอีกเช่นกันนะฮะในการโจมตีปกติก็เป็น damage กายภาพสองหน่วยนะอันนี้พื้นฐานนะของตัวละครทั่วไปนะ ใน skill ธาตุอันนี้ของใหม่นะไปโถกด skill ธาตุปุ๊บใช้ลูกเต๋าไฟฟ้าสามลูกนะ แล้วจะทำการตั้งท่านะ ระหว่างตั้งท่านี้ก็จะมีโล่ป้องกันด้วยสองหน่วยถือว่าเยอะนะโล่ป้องกันสองหน่วยโดน damage สามก็จะเข้าแค่หนึ่งปกติโล่ป้องกันจะอยู่ประมาณหนึ่งหน่วยเนาะ ให้มาสองหน่วยนี้ถือว่าเยอะนะ แล้วตั้งท่าปุ๊บก็จะจบ turn ทำให้ฝ่ายตรงข้ามได้เล่นเนาะฝ่ายตรงข้ามจะเล่นหรือไม่เล่นก็ตามแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามจบ turn ปุ๊บพอเข้า turn เราเปยโถจะทำการโจมตีต่อทันทีนะ ซึ่งเราจะไม่มีโอกาสเล่นการ์ดได้ในช่วงนี้นะ ซึ่งความเสียหายที่ทำได้จะเป็นสองหน่วยนะสองหน่วยธาตุไฟฟ้าเนาะแล้วก็จบ turn ทันทีทำให้โยน turn ในฝ่ายตรงข้าม หมายความว่าเปยโถใช้ skill นี้เสร็จปุ๊บ เอ่อจะได้เล่นอีกทีก็ turn สามนู่นนะฮะก็ โอ้มันแล้ว damage คือมันกว่าจะได้เล่นก็แอบนานนะ turn สามนู่นถึงได้เล่นนะโอ้โหแล้วความเสียหายแค่สองหน่วยอ่ะ ก็เลยดูแบบอืม skill นี้น่าจะเอาไว้ยื้อเหมาะกับทีมยื้อละมั้งนะผมยังหาประโยชน์ดีๆของ skill นี้ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะ ในส่วนของ ultimate skill เรียกว่า cost ใหญ่ cost หนักหน่วงมากใช้ลูกเต๋าไฟฟ้าถึงสี่ลูกด้วยกันนะ แล้วก็ใช้เกจ ulti สามถือว่า cost แพงจะเป็นตัวละคร cost แพงก็ใช้เสร็จปุ๊บจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าสามหน่วยนะฮะแล้วก็ได้รับ buff พิเศษติดตัวมาด้วยนะฮะก็คือทำให้ตัวละครที่โจมตีปกติเนาะ หลังจากจบ action ต่างๆเสร็จปุ๊บจะยิงธาตุไฟฟ้าแถมมาอีกสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วยนะฮะ แล้วระหว่างที่ ulti นี้ยังส่งผลอยู่เนาะถ้าเราโดนความเสียหายตั้งแต่สามหน่วยขึ้นไปจะสามารถลบล้างความเสียหายได้อีกหนึ่งหน่วยนะ คือนอกจากจะแปะธาตุได้แล้วยังมีความสามารถในการป้องกันด้วย ถือว่า เป็นอืม cost มันแอบหนักก็จริงแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ด้วย สามารถอยู่ด้วยกันทั้งหมดสอง turn เป็น skill แบบ turn เนาะ เหมาะกับใครเหมาะกับทีมที่หนึ่งก็คือเพราะว่า skill ที่ทำงานจากการโจมตีปกติเนาะอย่างงั้นเหมาะกับใครเหมาะกับตัวละครที่สามารถหนึ่ง turn แล้วตีปกติได้อย่างจำนวนมหาศาลคือเน้นจำนวนเลยอะไม่ต้องเน้น damage เน้นจำนวนครั้งที่ใช้เปยโตจะไปทีมแบบนั้นใน work ถ้าเกิด turn หนึ่งได้ตีแค่ครั้งสองครั้งอะก็ เปยโตอาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณ แต่ถ้าคุณตีได้สักสี่ห้าครั้งขึ้นอ๋ออืมเป็นเรื่องนะ ถือว่าเป็นสอง turn ที่ใช้ให้คุ้มค่ากันแล้วกันนะอ่ะใช้ได้จำนวนครั้งเยอะๆนั้นเออผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ใช่ครับน้องเปยโตนี่ไปกับคลีค่อนข้าง work นะ แต่ cost ค่อนข้างหนักคุณต้องบริหารให้ดีพอสมควรเลยนะ คือใช้หมดเสร็จปุ๊บนี่แทบว่าลูกเต๋าแทบไม่เหลือเล่นน่ะ ต้องบริหารให้ดีนะอ่าแต่ถือว่าไปกับทีมได้ค่อนข้างจะ เหมาะกับทีมที่เป็นตีธรรมดาซะซ้ำส่วนมากไปกับทีมอื่นไม่ค่อยได้เลยนะก็ค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดคุณบิวดีๆก็ดูแล้ว โอ้ผมว่าโยน buff ulti ให้กับตัวละครตัวหนึ่งอ่ะอย่างน้องคีก็ได้ศาสตร์ยิงผมว่าตายหมดทีมได้อย่างไม่ยากเย็นน่ะผมว่าเอาผมว่าดุเดือดใช้ได้อยู่นะ อ่า แล้วก็พูดถึงการ์ดที่ได้รับการปรับ balance นะฮะซึ่งการ์ดที่ได้รับการปรับ balance รอบนี้นะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ใบเนาะ balance ในที่นี้ก็คือเป็นการ nerf นะคือเออของเก่ามันเก่งไปมันโกงจนเกินไปดีกว่าก็เลยแบบเอยเองมากไปแล้วลดลงมานิดนึงนะซึ่งโดนด้วยกันทั้งหมดสี่ใบเนาะอ่าเริ่มจากใบที่หนึ่งละกันใบที่หนึ่งก็คืออ่าโยอิมิยะนะฮะ นะโดนจนได้นะโยอิมิยะโดน nerf นะซึ่งผมเคยพูดเสมอว่าเออ skill ท่าโยอิมิยะเนี่ยเออเสีย turn เออ ก็โจมตีเออเสีย turn หนึ่ง turn นะไม่ได้ skill ท่าด้วยแถมยิงธรรมดาเป็นธาตุไฟได้แค่สองครั้งเออเปล่าครับผมไม่ได้โดนโดน nerf ตรงนี้ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่นโยอิมิยะผมไม่ค่อยเห็นใครเอามาตีธรรมดาพูดตรงๆอ่ะเออส่วนใหญ่ผู้เล่นผู้เล่นส่วนใหญ่นะเขาเอาโยอิมายะมาเอาโยอิมายะมาทำอะไรครับมากาง ulti เพราะว่า ulti โยอิมายะต้องพูดตรงๆว่าเก่งกว่าตีธรรมดาหลายขุมมากเลยคุณคือกาง ulti เสร็จปุ๊บและโยนให้ ดี พี เอส ตัวอื่นเล่นน่ะโอ้โห damage เวอร์มากเวอร์จริงๆยิ่งติดการ์ดพรสวรรค์นี่คือหลุดโลกมากคือเขาคงเห็นแล้วว่าเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันออกแบบมาให้แกตีธรรมดาไม่ใช่ให้เอามาเล่นอย่างนี้เขาคงเห็นแล้วเอ้ยมันโกงไปว่ะ <laughs> เขาเพิ่งรู้ตัวได้เออมันโกงไปโยอิมายะโดน nerf อะไรเมื่อก่อนถ้าไม่ตายโยอิมายะนะคุณนะ ค่า cost อ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้คนเมื่อก่อนค่า cost มันน้อยกว่านี้ตอนนี้เขาปรับค่า cost เพิ่มคือลูกเต๋าธาตุไฟอ่ะเท่าเดิมแต่ว่าไอ้พลังงาน ulti อ่ะเมื่อก่อนมันแค่สองลูกตอนนี้ปรับเป็นสามแล้วเออแกต้อง ไอ้แกต้องแบบใช้ช้ากว่านี้หน่อยแกเดินเกมเร็วเกินไปแล้วเออฝ่ายตรงข้ามไม่ทันตั้งตัวตายหมดเออไม่ได้โยอิโยอิ ulti โกงจริงผมยอมรับว่า ulti เขาค่อนข้างโหดร้ายจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็นตัว meta ตัวหนึ่งนะสำหรับสาย ulti เออ ulti ปุ๊บแล้วให้ตัวอื่นเล่นโอ้โหเลือดพล่านมากเก่งจริงๆนะโดน nerf สักทีนะก็ ก็ถือว่าหายไปเยอะนะผมเล่นรอบใหม่นี่ไม่ค่อยเจอยูอิเท่าไหร่นะแต่ก็เล่นได้อยู่คุณบริหารดีๆก็เล่นได้เนี่ยเออไม่มีปัญหาหรอกใจรักมันเล่นได้อยู่แล้วการ์ดใบที่สองที่โดนนะก็คือคอเล่นะธาตุพืชยิงมียิ่งมีน้อยๆยังจะโดนอีกนะคอเล่โดยตัวละครเอ่อไม่ได้โดน nerf ฮะตัวละครคอเล่เหมือนเดิมนะที่คอเล่โดน nerf นะไม่ใช่การ์ดตัวละครครับแต่เป็นการ์ดพรสวรรค์คนคอเล่เมื่อก่อนการ์ดพรสวรรค์เขาใช้ลูกเต๋าแค่สามปัจจุบันโดนสี่แล้วนะฮะก็อืมนะก็ พรสวรรค์เขาค่อนข้างดีนะไทยทำให้ปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุไม้ความเสียเอ่อสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยนะฮะแล้วก็มันเรามาทำงานเธอละครั้งแล้วมาทำงานอยู่ตลอดอย่างเงี้ยมัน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 ส่งผลระยะยาวแต่พี่คอเล่ไม่ยังอยู่ในสนามเนาะมันมันเอาเรื่องอ่ะ ทีมธาตุไม้คงผมรู้เลยว่าทีมไหนโกงก็คือไอทีมไฟฟ้าพืชอ่ะเออผมนึกออกเลยเพราะว่าไฟฟ้าพืช damage รวมๆมันแรงจริงเออมันมันเป็นธาตุพืชที่มันแก้ทางได้แอบแอบแก้ทางได้หลายใบด้วย ใบที่สองที่โดน nerf นะเอาพูดถึงไอ้การ์ด item บ้างเนาะเดี๋ยวเพิ่งพูดตัวละครทั้งหมดนะการ์ด item ที่โดน nerf นะก็คือใบนี้นะครับผมนะฮะไอ้มินตี้มิดโลเนี่ยเรียกว่าโดน nerf นะคือการ์ดใบนี้จ่ายหนึ่งลูกเต๋าร้อยจะให้กับตัวละครหนึ่งตัว ตัวละครตัวนั้นจะสามารถโจมตีปกติโดยทำให้ธาตุไร้สีใช้น้อยลงหนึ่งลูก ปกติธาตุไร้สีจะใช้สองลูกเนาะก็จะเหลือแค่ธาตุตัวเองหนึ่งลูกแล้วก็ธาตุไร้สีหนึ่งลูก มันใช้ได้จนจบ turn จบแมตช์นั้นเลยอ่ะไอ้จบนั้นปุ๊บจนจบจนทอยลูกเต๋าใหม่นู่นน่ะเออมันถึงจะหมดเอฟเฟกต์อ่ะซึ่งเอ่อผู้ พัฒนาก็บอกเออมันมันมากไปคุณมันโกงไปนะผมรู้ว่าพวกคุณสามารถตีได้หลายทีนะ อย่างนี้มันแบบเออมันโกงไปนะเหลือแค่สามครั้งพอนะ เออ ก็ อืมนะก็มันก็ จริง ๆ เออนะสามครั้งก็สามครั้งก็จริงๆว่าเยอะนะ <laughs> ก็ก็โอเคอ่ะโดน nerf บ้างก็ดีอ่ะแต่สามครั้ง อืม มันจะทำให้ลดจำนวนครั้งตีจากเอ่อสี่ห้าทีไอจากหกทีขึ้นเหลือสักสี่ห้าทีก็โอเคอ่ะมันจะได้แบบไม่ <laughs> ไม่โหดร้ายจนเกินไป ก็ดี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  อ่าการ์ดสุดท้ายนะที่โดน nerf ก็คือการ์ดเอ่อนี้ฮะ นะการ์ดสุดท้ายแล้วฮะก็คืออุโดน nerf ซีดีอันนี้ผมเศร้าเลยการ์ดที่โดน nerf ก็คือมากุเกนคินะโดน nerf โดน nerf อะไรเมื่อก่อนมากุเกนคิต้องพูดก่อนว่าเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมเนาะที่ skill ธาตุมีความสามารถพิเศษในการ ใช้ได้ทั้งหมดสองธาตุก็คือใช้ลูกเต๋าลมสามลูก ยิง damage ธาตุลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมแล้วก็สร้างร่างเอ่อเสือเชิญธาตุลมเนาะอีกหนึ่ง unit เนาะแล้วก็ธาตุน้ำแข็งก็คือเหมือนธาตุลมแต่เปลี่ยนลูกเต๋าเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วก็เสือเชิญกับธาตุที่ยิงก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งโดน nerf อะไร เมื่อใช้ skill ธาตุทั้งสอง skill เลยนะ จะไม่มีความจะไม่สามารถยิงท่าออกแล้ว ก็คือสร้าง skill ธาตุปุ๊บก็จะเรียกเอ่อเสืออัญเชิญออกมาตรงๆเลยไม่มี damage ละ เมื่อก่อนสร้างเสืออัญเชิญปุ๊บแล้วก็จะปาดดาบหนึ่งที ตอนนี้ก็สร้างเสืออัญเชิญแล้วดาบที่ปาดแถมไม่มีละ ก็โอ้ถือว่าเป็นการ nerf ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะ พวกคุณเอาไปเล่นกันอีท่าไหนนี่มันโหดอะไรขนาดนั้นเนี่ยเออเออแต่มันก็แอบเก่งไง <laughs> มันก็เก่งใช้ได้อะเด็กมากกว่าเออ ก็การ์ดที่โดน nerf หลักๆก็จะมีสี่ใบนี้เนาะก็กับตัวละครใหม่สองตัวนะฮะก็ นะสำหรับ patch สามจุดสี่ ไม่ไม่ save ไม่ save นะ patch สามจุดสี่ ก็จะมีอัปเดตกันแค่ประมาณนี้เนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะ บ๊ายบายจ้า เย่